ความสุขมันดีใจ
แม่น้องกำลังทำคุกกี้เขียนให้
โอเค
แม่จะเปิดได้อะไรแต่น้องถามว่า
จังหน่อยใหญ่มาจบม.6 น่ะ
แม่
ระเบิดงานสามคนน่ะโว้ยพ่อแม่
น้องถามว่าแม่ใส่น้องลอย
นั่งสุข
เอซินไหม
ได้
เรียนนี่จะไปเรียนบ่อนอื่นเรียนบ้านหนองสิมเนี่ยมันเบิดซะก่อน
นี่ กับข้าวเรา กับคุณยายแหว
เรียนจะไปไหน
เนี่ยคนยาวๆบีให้มันแน่ บีให้มันนิดนึงลูกบีให้มันหน่อยนึง บีเป็นอันนี้ไหมล่ะจักหน่อยได้ไหม เอาบีให้มันได้มันเท่านั้นมันบ่เห็น
ใครอยากกินไก่ตาทำให้
กินตัวไก่ไหม กินไก่ไหมตาจะทำให้ กินไก่ไหม
ไปทำงานกินดีเป็น
เริ่มเอาไหนของเอาสองอัน เอาสีไหน
ร่มเด็กต้น
สีนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ร่มเด็ก ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้ทั้งเด็ก ใส่ได้ไม่ต้องปวดมือ ถ้าอย่าทำ
ไปเลยแล้วติ๊กตอก ติ๊กตอกแล้วสั่นสั่นสั่น
รีวิวเอเลี่ยน
ลูกญาติหมวกสู visor กันแดดนะคะ visor กันแดดรุ่นนี้ใส่แล้วถนอมสายตามากนะคะ เหมือนใส่แว่นกันแดดเลย แต่มันก็เป็นหมวก face shield ไปในตัว
มีของไหมมีของไหม
ของไม่มีสั่งให้นะคะ ตอนนี้มีคนจะเอานะคะ มีเพื่อนเพื่อนฟ้านะคะ แล้วก็เพื่อนน้อยเพื่อนน้อยนะคะ2ใบนะคะ เดี๋ยวสั่งให้นะคะ ราคาอยู่ที่490 บาทนะ โอเคไหม
เอาแต่90ได้ไหม
เอาแต่90 400ผ่อนเหรอ เดือนละเท่าไหร่นะ
ได้ไหม
เออ ก็ว่ากันไปนะคะ ราคาโควิดนะคะ ซื้อสดก็ได้ซื้อผ่อนก็ได้นะคะ ก็ว่ากันไป
เอามันคือแพงแต่โอ้มีตังซื้อว่า 490แ
แล้วทำไมมันเป็นสี
แม่ซื้อต้นไม้ได้หลายต้นเลยมึง
คิดดูว่ากูต้อง ลด สถานะตัวเองจากขายไฟโซลาร์เซลล์มาขายเสื้อผ้ามือสองมึงคิดบ้าง
ชีวิตมึงไปได้รุ่งโรจน์โคตรช่วงเทศบาลมากเลย
<laughs>